ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าครูท็อปนะครับใช้ไม้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ที่ลงไปตีก๊วนบ่อยๆนะครับ นี่ตัวแรกก็อยู่ที่มือครูท็อปเลยนะครับ VS Laser เป็นที่หนึ่งในใจครูท็อปตอนนี้อยู่นะครับ VS Laser ตัวไม้เนี่ยตบหนักมากนะครับ balance เนี่ย300มิลลิเมตรก้านเนี่ยเขาทำมาดีดได้ดีนะครับ เทคโนโลยี 7040 เนี่ยทำให้ก้านสปริงดีมากนะครับสำหรับ VS Laser ซึ่งถือว่าเป็นตัวบนๆของ VS รุ่นหนึ่งนะครับ นี่ที่หนึ่งในใจครูท็อป VS Laser ตอนนี้มี 2 สีให้เลือกด้วย ถ้าลงก๊วน VS Laser อันดับ 1 ก่อนนะครับ ถ้าเอ็นไม่ขาด มาดูอันดับ 2 ครับ อันดับ2ครูท็อปเนี่ยที่ใช้ก็คือ VS Kirin นะครับตัว VS Kirin เนี่ยมาก่อน Laser ซึ่งครูท็อปใช้มาก่อนนะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็นไม้บุกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ balance 300มิลลิเมตรเหมือนกัน ส่วนคิรินเนี่ยจุดพิเศษของเขาคือตัวก้านเนี่ยเทคโนโลยีไทเทเนียม tube นะครับ ข้างในเนี่ยจะมีเส้นไทเทเนียมอยู่ 3 เส้นทำให้ก้านเนี่ยเด้งแล้วคืนรูปได้ดีมากนะครับ ถ้าเป็นเกมบุกครูท็อปจะยึด 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือคิรินกับเลเซอร์ อันดับ 3 นะครับก็จะเป็น VS Woven 88S นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าตีสบายมากนะครับ แล้วก็วัสดุคาร์บอน 40T วัสดุค่อนข้างสูงนะครับ ที่สำคัญคือใช้ 1K Woven ถักทอเข้ามานะครับทำให้ตัวไม้เนี่ยตีแล้วนุ่มสบาย ตัวนี้ตบไม่หนักมาก แต่ว่าเล่นเกมเร็วนะครับ เกมวางเนี่ยดีมาก ถ้าครูท็อปอยากเปลี่ยน speed เกมนะครับที่แบบว่าตีไวขึ้นก็จะเป็น 88S เลยนะครับ ซึ่ง Woven 88S เนี่ยก็เป็นตัวท็อปในตระกูล Woven สุดๆแล้วตัวนี้นะครับ ไม้ที่ 4 ก็จะเป็น Woven ธรรมดานะครับ ตัวนี้เรียกว่า Ultra Woven ถ้าสีทองเนี่ยจะหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็น Woven 70X ซึ่งตัวนี้จะตีสบายๆเลยนะครับ ใครอายุเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าตีง่ายมากนะครับ เวลาครูท็อปสอนทั้งวันหรือสอนยาวๆเนี่ย Woven ก็จะเป็นหลักก่อน เพราะว่าไม่เมื่อยแขนมาก หัวไม่ได้หนักมาก balance ตัวนี้อยู่ที่ 293มิลลิเมตรถือว่าเป็นไม้ออลาวนะครับ ตีได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ 5 นะครับ เป็น VS Dragon ซึ่งตัวนี้เพิ่งเข้ามาได้เดือนเดียวเองนะครับครูท็อปก็ชอบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ตบที่ดุมากๆเหมือนกันนะครับ แต่เวลาเลือกใช้เนี่ยครูท็อปก็จะหยิบเจ้าตัวเลเซอร์กับคิรินไปก่อน อันนี้จะเป็นตัวเลือกอันดับ 3 ถ้าเป็นเกมตบ ไม้ที่ 6 ตัวสุดท้ายของครูท็อปนะครับ จะเป็นไม้เบาและ Nano Power 7,900 นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ 5U ไม้เบา ตัวนี้สำหรับแบบออกไปตีเล่นๆ ตีสนุกๆนะครับ ให้เรารู้สึกสบายไหล่ สบายแขน เวลาสอนก็ใช้ได้ ด้วย balance ที่ 300มิลลิเมตรก็ทำให้ตบได้ดีอยู่ แต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ช่วงหลังครูท็อปจะถ้าสอนเนี่ยจะใช้ Woven แทนนะครับ ก็เป็นไม้ทั้งหมด 6 ตัวที่ครูท็อปใช้ณปัจจุบันนี้นะครับ VS Laser ถ้าใครสนใจนะครับ บอกเลยว่าต้องชอบเหมือนครูท็อปแน่ๆ ใครสนใจตีตามครูท็อปนะครับ เลือกชมได้เลย 6 ไม้นี้นะครับ